สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ออนกริดนะครับ ชุด สิบ กิโลวัตต์ สามเฟสครับผม บ้านคุณบีครับ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หกพัน บาทครับผม วันนี้เรามาติดตั้งนะครับบนหลังคาเมทัลชีทครับ นี่ครับ หลังคาบ้านลูกค้านะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราต้องปรับให้หันไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพราะว่าจะได้รับแสงแดดได้ดีนะครับ แล้วก็ยาวนานครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องนำขายกนะครับ ขึ้นมาติดตั้งบนหลังคาเมทัลชีทก่อนครับ นี่ครับ นี่คือขายกระดับนะครับ เพื่อปรับองศาของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้หันไปทางทิศตะวันตกที่เราต้องการครับ นี่ครับ เราใช้น็อตนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ ใส่ พี ยู ครับ แล้วก็มียางกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ นี่ครับ สามารถโยกปรับระดับได้นะครับ เราจะให้หันไปองศาไหนแล้วก็ปรับได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งข้างหลังครับก็จะสูงหน่อยนะครับ ข้างหน้าก็จะต่ำลงไปครับ นี่ครับ เราจะปรับให้มันหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการยึดขายกระดับนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งรางเรียวเข้าไปนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนนี้ครับ ติดตั้งรางยกระดับนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการเดินท่อร้อยสายครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราก็เดินท่อนะครับ เป็นท่อเหล็กครับผม นี่ครับ ขายกระดับนะครับ องศาครับ นี่ครับ เรามีขาปรับระดับครับ
ยาซิลิโคนเนาะ
นี่ครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อร้อยสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียครับ เพื่อที่จะเสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ที่ขั้วบวกเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ก็ยี่ห้อ PSI ครับผม วันนี้เราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด PSI นะครับ สิบ กิโลวัตต์ครับ นี่ครับ ทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เสร็จล็อกให้แน่นครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้วบวกครับ นี่ฝั่งนี้ครับ ขั้วลบครับ ฝั่งนี้ต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าจะได้เสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นตัวเมียครับ นี่ครับ เราต้องทำการ เข้าหัวนะครับ ย้ำสายให้แน่นก่อนนะครับ ที่จะใส่ตัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ คีมย้ำยี่ห้อลิงครับ ใช้ดีที่สุดแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับขั้วลบ ดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ดึงยังไงก็ไม่หลุดแล้วครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกให้แน่นครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับ แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ นี่ครับ เราต้องวัดทุกแผงนะครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเค
นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ เราก็ต้องเดินบนไม้นะครับ แผ่นไม้เราต้องเอามาวางครับ ป้องกัน เวลาเราติดตั้งครับ ก็จะไม่พังเสียหายนะครับ หลังคาบ้านลูกค้าครับ แล้วก็จะทำงานได้สะดวกรวดเร็วครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ระหว่างแผงนะครับ เราก็จะใส่ตัวมีดแคมครับ เพื่อยึดระหว่างแผงกับแผงนะครับ วันนี้ครับ เราติดตั้งทั้งหมด สอง สตริงนะครับ สตริงละ เก้า แผงครับ ทั้งหมดเราติดตั้ง สิบแปด แผงครับผม ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้ครับ สูงสุด เดือนละ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาทครับผม นี่ครับ เราทำการติดตั้งครบทั้งหมด สิบแปด แผงแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการ ล็อกสายกาวครับ เราต้องใช้ตัวล็อกกาวนะครับ เพื่อล็อกสายกาว ให้เข้ากับชุดรางนะครับ ตรงสายกาวนะครับ เราใช้สายทองแดงเบอร์สิบครับผม เวลามีฟ้าผ่าไกลๆนะครับ หรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ อุปกรณ์จะได้ไม่พังเสียหายครับ นี่ครับ แล้วก็ จะได้ไม่ลงไปดูดคนข้างล่างนะครับ นี่ครับ เป็นอุปกรณ์ป้องกันที่ดีนะครับ เราต้องติดตั้งสายกาวนะครับ ทุกชุดนะครับ ตรงนี้ครับ เราต้องปอกให้เห็นสายทองแดงครับ เสร็จแล้ว เราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กับตัวล็อกกาวนะครับ ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ ทั้งสองสตริงครับ เพราะว่าอุปกรณ์ PSI ครับ จะมีหมุดเล็กๆครับ เอาไว้อยากลงราง แล้วก็ไว้อยากลงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ตรงขอบแผงก็จะเป็นอลูมิเนียมครับ สื่อถึงกันหมดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนติดตั้งสายกาวและ แผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่เป็นภาพมุมสูงครับ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ลำเลียงแผงนะครับ ขึ้นมาวางไว้บนหลังคาครับ เนี่ยทั้งหมด สิบแปด แผงครับ ขึ้นมาวางเรียงไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาขึ้นไปจัดวางบนรางที่เราติดตั้งนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการนำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปจัดเรียง บนชุดรางที่เราติดตั้งไว้นะครับ เนี่ยแผงที่หนึ่งไปแล้วครับ เราติดตั้งทั้งหมด สิบแปด แผง สองสตริงนะครับ ดูการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จากภาพมุมสูงได้ครับ ตอนนี้ครับใกล้จะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนหลังจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับ ตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับ ผลิตไฟ เพื่อใช้ งานระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ แผ่นที่สิบแปดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับ ในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้ง ชุดควบคุม แผงโซลาร์เซลล์และอินเวอร์เตอร์นะครับ
นี้เดินสายนะครับผม
นี่ครับเราเดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งรางไวเวย์ครับเดินลงมาที่ชุดควบคุมครับ
เดินสาย แล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่จะทำการ
ชุดนี้เป็นชุด combiner นะครับ
เซนะครับอันนี้ใส่ราง
เดี๋ยวเราก็จะทำการวัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดตั้งไว้ครับ string ที่หนึ่งครับ
สามร้อยเก้าสิบหก
สามร้อยเก้าสิบหกโวลต์ครับผม
สตริงที่สองครับ
string ที่สองครับ สามร้อยเก้าสิบหกโวลต์เท่ากันครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ
นี้สตริงละเก้าแผง ทั้งหมดสิบแปดแผงครับผม
นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับชุดรางไวเวครับ เรียบร้อยครับผมตู้ combiner ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับนิเสิร์ตกันฟ้า เอ ซี ครับชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับนี่ชุด string ที่หนึ่งและ string ที่สองนะครับตัวนี้เป็นฟิวส์ครับเสิร์ตกันฟ้า ดี ซี ครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับผม ฟิวส์ ดี ซี ครับเสิร์ตกันฟ้า ดี ซี ครับแต่ละชุดครับ ในตู้ควบคุมนะครับเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ครับเอาไว้ควบคุม ชุด combiner อีกทีครับนี่ครับเบรกเกอร์กันดูดครับ ตอนนี้เราทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดอินเวอร์เตอร์ครับนี่ on off ครับผม ทำการทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าครับขอบคุณคุณบีครับที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับบริษัท ไอ ที ลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ บริษัท ไอ ที ลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ยินดีให้บริการครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณคุณบีครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ